สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชโลธร วัฒนาชีวโกศล รหัสนิสิต 57011211105 ค่ะ สำหรับวันนี้จะมาทำการศึกษาการป้องกัน SQL Injection ค่ะ สำหรับโปรแกรมที่เลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม Dream เราก็จะทำการสร้างหน้าตาล็อกอินขึ้นมานะคะสำหรับหน้าตาล็อกอินก็จะประกอบไปด้วย username แล้วก็ password แล้วก็ปุ่ม submit นะคะ สร้างฟอร์มหน้าล็อกอินขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นแบบฟอร์มของผู้ใช้งานค่ะ แล้วก็จะมีการกรอก username แล้วก็กรอก password นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวบุคคล เมื่อกรอกข้อมูล username กด submit ข้อมูล username แล้วก็ password จะส่งต่อไปที่ไฟล์ check login นะคะ นี่ก็จะเป็นไฟล์ check login ตรวจสอบว่า username และ password ตรงกับฐานข้อมูลหรือไม่ค่ะ สำหรับไฟล์ check login นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย username แล้วก็ password ค่ะ เพื่อเก็บค่า username แล้วก็ password แล้วก็จะมีการสร้างตัวแปร query user นะคะ เพื่อนำข้อมูล username แล้วก็ password มา query ค่ะ มาตรวจสอบข้อมูลนั่นเอง ก็จะมีโค้ดคำว่า select star from user where username and password เท่ากับ password นะคะ แล้วก็จะมีการ connect database นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างข้อมูลฐานข้อมูลใน database นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาทำการทดสอบการป้องกันกันนะคะ ระดับแรกเราก็จะใส่ username แล้วก็ password เราเข้าไปก่อน admin ใส่เหมือนกันทั้ง username แล้วก็ password นะคะ เมื่อกด submit แล้วก็จะปรากฏให้เห็นว่า สามารถเข้าสู่ระบบได้สำเร็จนะคะ เนื่องจาก username แล้วก็ password ตรงกับฐานข้อมูลที่ได้สร้างไว้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ SQL injection นะคะ โดยเราจะใส่ username และ password นะคะว่า single quote or single quote 2 ตัว แล้วก็เท่ากับ single quote ที่ username นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ที่ password ด้วย เมื่อทำการ submit แล้ว ปรากฏว่าสามารถเข้าสู่ระบบได้สำเร็จนะคะ เนื่องจากช่องว่าง เท่ากับช่องว่างนะคะ มันเป็นจริงก็เลยสามารถเข้าสู่ระบบได้ค่ะ แต่ถ้าเราใส่ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน asserted นะคะ เข้าไปก็จะเป็นการป้องกัน ไม่ทำให้ ไม่สามารถ เข้าสู่ระบบได้นั่นเองนะคะ เราจะมาลองใส่กันดู add asserted นะคะ ทำการเซฟ แล้วเราก็จะมาทำการล็อกอิน ที่หน้า ล็อกอินใหม่ การล็อกอินเข้าไปนี่ค่ะ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เนื่องจากมันติด asserted ก็คือ เป็นการป้องกันข้อมูลนะคะ ส่วน query ก็จะเป็นการถามข้อมูลใน database นั่นเอง ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ